มันไม่โดนพี่ ไม่เจ็บเอาไม่ฟัง โอ้ไม่เจ็บ
สวย
เจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บแต่จบดิรออะไรอ่ะ
มีถุงปะลุงมีถุงปะ
มีมีมี
ใช้ไปแล้ว
ไม่มึงเมารถมึงไปก่อนเลยให้แจ็คไปอุ้มไอ้เซิร์กอะ
อุ้ยเหล็กร้อยหนึ่งลุง
เอาไปเอาไปเอาไป มึงอุ้มไปเลยมึงอุ้มไปเลยมึงอุ้มไปเลยตี ลงดิมึงอะ เดี๋ยวขับเอง
ครับลุง
ไอ้เซิร์กไปอุ้มเซิร์ก ไปอุ้มดิไปอุ้ม
อยู่อยู่
อ๋ออันนี้ไงเอาไปเลย
ขอบคุณครับมีอะไรเรียกใช้ได้ครับลุง
พี่ขึ้นได้
โอ้ย
โทษครับโทษครับได้ตำรวจโทษครับ
ยิงยิง
กูตายกูตาย
เปลี่ยนเปลี่ยน
ทีละคนทีละคนทีละคน
โทษพี่โทษพี่โทษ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 
กูไปกู
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมปล่อย
เอาออกห่างจากรถเอาออกห่างจากรถ
ไม่ตะกี้นี้ชนเลยนะ
กระเด็นเลย
ครับพี่
ไม่เป็นญาติชนนะครับลุงเป็นอาตีมาชนนะเมื่อกี้
ไอ้ไอ้เป๊ปขึ้นฮอหมอไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปขึ้นฮอหมอไอ้เป๊ปขึ้นฮอหมอไอ้เป๊ป
ไปแย่งศพไปแย่งศพไป
ไอ้มา ไม่ไม่เขายิงไอ้เป๊ปขึ้นฮอหมอมา
ไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ ถ้าขึ้นพี่โดนตกไอ้เหี้ย เข็มขัดพี่
ต้องหน่อยต้องหน่อยปวดซ่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้รถได้ส่งไปแล้ว standby ไว้ต้องหน่อยปวดซ่า stand ไว้นะยังตามจุดตัวเองพี่กำลังไปเหยขยะ
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้า standby ฟ้าเลย
โดนล็อกแขนนะพี่โดนล็อกแขนอยู่นะ
โอเคโอเคพี่ลงรถไม่ได้แน่ๆตอนนี้ พี่ลงรถไม่ได้ สิ่งที่พี่ทำได้ตอนนี้
ปล่อยศพปล่อยศพแล้วคนอื่นอุ้ม
โอเคโอเคโอเค
พี่ต้องปล่อยศพแล้วไปเปลี่ยนต้องให้ลุงหนีให้ให้รอดให้ได้ ยากมากเอออันนี้ยากมากยากมาก
เอาวันมาสองคัน
อาวันมันแรงขึ้นเหรอพี่
ถ้ามันยกก็สามยี่อ่ะ ถ้ามันยกหน้ายาวๆนะแต่มันยาวมากไม่ได้
แล้วเติมน้ำมันปั๊บ
อยู่กับลุงครับ
ฝากลุงไว้ไม่หมดแล้วลุงทำได้ นี่ผมไม่ได้อยู่เหมือนขยะแล้วนะ ออกมาเติมน้ำมันน้ำมันหมด
กลับมาแล้วที่ตกน้ำไปตัด
ตรงไหนพร้อมบอกด้วย
อยู่เส้นไหนอ่ะบางบอลหรือว่าใครบางบอล
นั่งโรงพยาบาลนั่งโรงพยาบาล
วัด
นั่งโรงพยาบาลแล้ว
บ้านคนรวย
ที่ลุงเสียหลักมาไม่ใช่เหรอ
ครับลุง
อะไรนะครับตะกี้ตำรวจชนผมนะ
ตำรวจคันอ๋อคันข้างหน้าอ๋อ
มอไซค์มอไซค์เอาเฮียเอ้ยเสียของซ่อมฟรีเลย อาวันชนได้ไหมผมถามเลยเด็
มันมัน
หมายถึง
มันถ้ามันไม่ตั้งใจชนอะได้ครับ
หมายถึงหมายถึงตำรวจชนอะนะ
ขับผ่านหัวพี่ไป
ใช่ครับแบบไม่ตั้งใจนะครับลุง
ไม่มีกล่องนะ
พี่โนมาแล้วนี่ยังไม่โดนใช่ไหมพี่
อยู่กับลุงอยู่กับลุงยังยังยัง
กดให้ทันด้วยเอาปะ ไม่ต้องกด
เออใช่ขับมาได้เลยแค่
ใช่ก็กดยูให้ทันอ่ะ
ไปตำรวจบินไปแล้วอาวัน
ไปเลยไปนู่นเลยเพราะว่าฮอเพิ่งขับ
ข้างหลังไม่มีตำรวจ มีแต่ฮอ
พี่โนบอกพี่โนรายงานเรื่อยๆพี่
ตอนนี้อยู่อุตสาหกรรม
ฮออยู่บนหัว
ใช่ใช่แค่ฮอแค่ฮอแต่ไม่มีตำรวจด้านล่างภาคพื้นดินไม่มี
แต่ตอนเนี้ยตรงเหินขยะมีตำรวจงงเหมือนกันมาได้ไงไม่รู้
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดไปจุดสอง รถแดงก็ได้ เก็บรถแดงกับรถไอ้ตู้แดงไว้ เอาวันตามคันเดียว ชนเรียบร้อยล้ม
เจอหนึ่งอันมาแต่งเก่า
กูล้างสอนออยู่แจ็คไอ้เหี้ย ชิวๆไปมึงอ่ะเข่าไปเลยแจ็ค
ผ่านหน้าไปแล้ว หรือว่าโดนตำรวจเราจริงว่ะตำรวจขับไปยังไม่พ้นเลยนะ
ไม่กูฉีกไกลนะกูฉีกกับตำรวจไกลมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ลุงคนตามลุงแบบเยอะมากขับผ่านหน้าไปยังไม่พ้น
เอาคันหนึ่งที่โอเค
ที่เหลือก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
ปล่อยจุกอะปล่อยจุกอะจุกไม่วอให้จุกมาหาผมโอเคเลย แท็กมา
จุกไล่จุกเราเอารถไปที่เขาโอเค
อาวันมาแล้ว แต่ยังห่างๆอยู่
ห่างใช่ไหมพี่ทางตรงแล้วแม่งเจออาวันอ่ะ
เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่พี่กดน่ะขับอาวันตรงเนี้ยสามร้อยยี่สามร้อยสามอ่ะ เพราะมันยกตรงได้ยาวๆไง
แล้วแจ็ค
มาผมก็ละ
มาละมาละดีละ
ถ้าคุณว่ามันจะเจอจุดนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวยอดเลย
อยากไม่ดีแล้วมั้งนะ ที่ได้ยินเสียงรถอาวันมันขับวนเวียนหลายรอบแล้วพี่ต้องเป็นจุดรอแป๊บ
ดักเหรอ
มันเหมือนมีตำรวจขับวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
เราหลุดใครเป็นหนอนวะ
หลุดแล้ว
ผมต้องเล่นห่างอ่ะพี่ถ้าผมเล่นวนเลี้ยวตำรวจมันเยอะเกินไปผมต้องเล่นเลี้ยวไม่เล่นไม่เลี้ยวอ่ะ ถ้ามันดักทางไม่ถูก น้ำมันกูเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
เราช่วยลุงแล้ว
ตอนนี้เซิร์กอยู่ไหน
เซิร์กอยู่ไหนตอนนี้เซิร์ก
ตำรวจลุงครับ
เซิร์ก เซิร์ก เต๋ ไอ้เหี้ยหายหมด พี่โนพูดหน่อย
พอดพอดคันเดียวพอดคันเดียวเซิร์ฟเซิร์ฟตีมีใครอยู่ไหมวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเวรละ
เซิร์ฟเซิร์ฟตีตีเซิร์ฟ เงียบกริบ เซิร์ฟเซิร์ฟอยู่ในวอลเปล่า อยู่จุดไหนอยู่จุดไหนอยู่จุดไหน อยู่ฟาสอยู่ฟาสอยู่ฟาสเซิร์ฟอยู่ฟาส เตรียมหน่อยเตรียมหน่อยน้ำมันไม่ไหวแล้ว
เหินขยะไปไม่ได้เหินขยะมาไม่ได้เห็นลุงแล้ว
เปลี่ยนจุดเลยเปลี่ยนจุดเลย
ลุงก็ลุงสั่งรถอ่ะที่ลงเข้าฟ้าแทนผมก็เติมพาร์ทพีพร้อมเลยนะ
พี่โดนล็อกแขนอยู่ลงรถไม่ได้ด้วย
ตอนนั้นต้องไม่ต้องให้ลุงไปลงรถ
ใช่ใช่
เซิร์ฟตอนเนี้ย
แล้วถ้าผมไปสั่ง ไปที่อื่นเลย
เออเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่รับช่วงต่อหรือไม่โรเบิร์ตรับช่วงต่อมีคนรับช่วงต่ออยู่
พาวันตามมาคัน สองคัน แต่ไม่ใกล้
อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
เซิร์ฟเซิร์ฟอยู่จุดไหนตอนนี้ตอนนี้เซิร์ฟอยู่ไหน
มันทำเท่าไหร่มาเลยอ่ะ
ฟาสเดอะฟาสเดอะฟาส เซิร์ฟรออยู่
ไม่ไม่ผมผมไหวอยู่ผมไหวอยู่เอาให้สุดก่อน
โอเค
การเปลี่ยนตัวครั้งนี้สำคัญมากถ้าเปลี่ยนได้
standby ไว้ก่อน standby ไว้ก่อน คุณบอกยังไหวอยู่
นี่เหยขยะ standby แล้วเช็คน้ำไม่มีคน
พี่ mark ฟาสให้หน่อย
ฟาสนี่ตู้แดงใช่ไหม
ใช่ตู้แดงพี่
เชียร์กดแผนที่ไม่ได้อีก
ผมเราเป็นพอ
ไอ้จุกถึงยังไอ้จุกไม่โผล่มา เออจะกุ้งอยู่ไหมทำไม พร้อมยังมันพร้อมนะเซิร์ฟ ทุกอย่างพร้อมนะ ทำได้เนาะ
ตำรวจตำรวจเริ่มมาข่าวแล้วตำรวจเริ่มมาข่าวแล้วนะ
น่าจะแบ่งกำลังไปครึ่งนึงอ่ะ มันสามารถแบ่งสิบสองสิบสองได้อะ
ไปเลย
เอาวันอยู่บนเขาแบบบอกจิตออกมาแล้ว
ลุงไปแล้วนะลุงไปกับเซิร์ฟแล้วนะตอนนี้ แต่ตอนนี้รถลุง
ตัวตัวพี่อ่ะ
บนรถอยู่รถกับลุงเลยตรง
ไปไปตีไปช่วยพี่โนได้ปะ
อุ้มลง
ไปช่วยไปช่วยพี่โนหน่อย ต้องต้องเตรียมรถตีตีไปเตรียมรถให้กูมึงแค่อุ้มพี่โนหนีแล้วมึงเตรียมรถไว้ที่เดิมก็ได้ น้ำมันรถไม่พอ
มาทิ้งไว้ให้ก็ได้รถลุงอ่ะมาทิ้งไว้เนี่ยไอ้ตรงตู้แดงเนี่ยมาซ่อมให้เขาหน่อย ไปแค่นั้น
กำลังไปหาพี่โนกำลังไปหาพี่โนจะมาจะซ่อมรถอาร์สามสี่ให้ลุงละซ่อมซ่อมเสร็จปุ๊บเอาพี่โนไปช่วยจบ ลุงรถจะว่างเลยเดี๋ยวเติมน้ำมันให้รถลุงด้วย เพราะนั้นจบ
ได้
ตอนนี้เอารถลุงมาเติมน้ำมัน
เฮ้ย
โอ้โหไม่ข้ามลุงโทษที
ไม่เป็นไรจะเสี่ยงเซิร์ฟ น้ำมันพร้อมยังสามสี่กว่า ถ้ามึงต้องไปจอดมึงต้องจอดให้กูลงได้นะเซิร์ฟโอ้ยเฉย
ชน
ใช่ใช่ใช่จะเอาที่ไหนลุง
ฟาดฟาด ฮัลโหลเต๋เต๋ เต๋ เต๋ เต๋เว้ย
มันอยู่มั้งครับ ลมหนึ่ง ลมสอง
หลังซ้ายแตก
เต๋
ลุง standby
เร็วๆฟาดฟาด
เอาขวา
standby เซิร์ฟ
ขวาแตก
เซิร์ฟไป
หน้าขวาแตก
โอ้โหเชี่ยไม่ไหวว่ะเซิร์ฟโดนว่ะ เซิร์ฟชนเยอะอะ
เลยรถผมไม่พังเลย ไม่ได้จอดแล้ว
ดูนะลุง
มันมันมันช้าไงมันช้าไงมันโดนมันโดนนิดนึงอ่ะมึงต้องจอดด้านด้านด้านกูนะ
ตอนนี้พร้อมมากลุงต้องลุงต้องขึ้นนะรถมันว่าง
หมดเอา
ตีมาช่วยกูตีตีตีตรงสะพานตรงสะพานฟาสอ่ะเออออกมาเลี้ยวขวาเอาฟาสออกมาเลี้ยวขวา กำลังถึงฟาส
ยิงคน
ตีตีด่วน
ยิงคนยิงคน
มาแล้ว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 พี่โนพี่โนพี่โน
ลงยังไงลงไม่ได้ต้องอุ้มลง
ไปไปไป
แดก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 แล้ว
ยิง
เอ๊ะส่งนี้
วางศพ
โคบโคเวอร์โคเวอร์กู
อติออกนะไม่ออกจับด้วยนะ
ไปเอาส่งไป
จะรถเอารถไป
เอาไปวะน่ะ
ไม่ไหววะ
เอาลงไป
เอาไปคนอื่นกูจะจัดการรถ
โอเค ฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยคันเนี้ยฟังหน่อย
เฮ้ยไม่ได้หยิบศพเลยนะ
ถือว่าช่วยเหมือนกันครับ
ลงเลยลงเลยดิจังพอดีดิ จังพอดี ดูซ้ายขวาให้ดีนะ
ไม่นะผมได้ขึ้นสามสี่อะผมไหวเซิร์ฟ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝากเฟยว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming.